โรงเรียนบ้านหนองพะอ้อม ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด บ้านหนองพะอ้อม ตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่ สอง งาน มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองพะอ้อม หมู่ที่ เจ็ด และหมู่ สิบสอง บ้านพรสวรรค์ หมู่ที่ สิบ โรงเรียนบ้านหนองพะอ้อม บริหารจัดการโดยนายวีรวิทย์บัวบาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน สิบสอง คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของโรงเรียนบ้านหนองพะอ้อม มีการดำเนินการดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ หนึ่ง มีบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน สอง มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนมีการดำเนินการดังนี้ มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆให้ชุมชนได้รับทราบ ด้วยแผ่นพับ การเดินรณรงค์ มีการจัดกิจกรรมป้ายนิเทศส่งเสริมค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัยและสุขอนามัยดี หนึ่ง มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน โรงเรียนได้มีการจัดทำประกาศนโยบายความปลอดภัยของสถานศึกษาที่มีเนื้อหาครอบคลุมทั้งสามด้านอย่างชัดเจน สอง มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการจัดทำโครงการสถานศึกษาปลอดภัย โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ มีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน มีผู้รับผิดชอบ และมีการกำหนดงบประมาณให้เพียงพอต่อการดำเนินงาน สาม มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยมีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา สี่ มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน ห้า มีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม หก บุคลากรทุกระดับ เช่น อาจารย์ ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด เจ็ด มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แก่บุคลากรในสถานศึกษา โดยมีการนำบุคลากร นักเรียน เข้าร่วมอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น และอบรมมาตรการและแนวทางความปลอดภัยทางน้ำ แปด มีโครงการหรือกิจกรรมการดำเนินงานเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจน และมีประสิทธิภาพ อาทิเช่น โครงการหรือการดำเนินงานการรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย เช่น โครงการพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน เก้า มีการดูแลสำรวจหรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข สิบ อุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักรเครื่องมือในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน สิบเอ็ด มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สิบสอง มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง เป็นต้น สิบสาม มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน สิบสี่ มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โดยจัดให้มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นของคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ตามแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยของสถานศึกษา โดยใช้หน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลอำเภอสมเด็จ สิบห้า มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี สิบหก มีแผนฉุกเฉินที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงของสถานศึกษา โดยได้จัดทำแผนป้องกันยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้การดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นต้น สิบเจ็ด มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน สิบแปด มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย สิบเก้า มีส้วม และอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนนักศึกษาแขกชายหญิงที่เพียงพอ โดยโรงเรียนมีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดแยกชายหญิง ยี่สิบ มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดที่ล้างหน้าที่ถูกสุขลักษณะและเพียงพอ เพื่อให้บุคลากรได้ใช้ก่อนรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม โดยมีการตั้งถังน้ำดื่มที่สะอาดตามอาคาร ห้องพักครู โรงอาหารเพียงพอกับนักเรียน ยี่สิบเอ็ด มีการจัดที่รับประทานอาหาร และที่พักที่เหมาะสมถูกสุขลักษณะ เช่นระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ และระดับความดังของเสียง มีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะสะอาด มีที่นั่งเพียงพอกับนักเรียน มีการทำความสะอาดโรงอาหารอยู่เสมอ ยี่สิบสอง มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา ยี่สิบสาม มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้สารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย ยี่สิบสี่ มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากครู อาจารย์ นักเรียน และนำไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไขครบทุกเรื่อง ยี่สิบห้า มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และมีการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม ยี่สิบหก มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึก ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสม ยี่สิบเจ็ด มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรการเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร ยี่สิบแปด มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก และการดูแลยานพาหนะรับส่งนักเรียน นักศึกษา ยี่สิบเก้า มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครองอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สามสิบ มีนักเรียนนักศึกษาจัดตั้งชมรมหรือกลุ่ม เพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ